0สวัสดีครับ ได้แล้ว ครับผม สวัสดีพี่เพี้ยนด้วยนะ เพิ่งต่อได้ สัญญาณไม่ค่อยดีนะฮะ ช่วงนี้ ยังไม่ได้ไปจ่ายค่าเน็ตเลย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตาบวมครับ หลับครับ เพิ่งตื่นครับ <laughs> วันนี้ไปดูบิ๊กด้วยหล่อมากขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ๋อ พี่แอนถึงชลบุรีแล้วนะครับ โอ้ขับรถปลอดภัยดีนะครับพี่ ขอบคุณมากนะครับ ช่วงนี้อาจจะดูเพลียๆหน่อยนะฮะ ไม่ค่อยได้พักผ่อน <laughs> แล้วก็ ช่วงนี้กำลังหาคอนโดใหม่ครับผมก็เลยแบบ ยุ่งๆหน่อย พอมีเวลาว่างปุ๊บก็ ไปตระเวนหาคอนโด <laughs>
ฉันควรจะรับงานนี้ไหมเนี่ย
อยากฟังเพลงโอ้โห โอ้เพลงขอพักไว้ก่อนดีกว่าครับ ช่วงนี้เจ็บคอมากเลยครับ เสียงไม่ค่อยดี ไป ขับรถไปหาคอนโดครับ แล้วก็เจอฝนเจออะไรก็ ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ครับช่วงนี้ ตาเป็นหมีแพนด้าแล้ว เฮ้ย <laughs> ไปแล้วครับผม หลับเพิ่งตื่นครับ ตาบวมมาก ไม่ไปเขาใหญ่ เออ ใช่ใช่ ชวนแล้วครับพวกนั้นเขาชวนแล้วไปเขาใหญ่กันกับแก๊งนั้นนะฮะ ไม่ได้ไปครับผมติดงานครับ เสียดายมากเลย น่าจะสนุกกันเนาะ เฮ้ย หัวเถิก <laughs>
โยเกิร์ตพร้อมดื่มโคสมายมีใยอาหาร อร่อยโดนใจ สมายสมาย
เออเมื่อกี้เพิ่งดูอันนี้มาครับอะไรนะ เสือเสือสิงห์กระทิงแรดเอ้ยไอ เสือเสือชะนีเก้ง สนุกดีครับสนุกดี <laughs> อย่าลืมนะฮะละครดีดูได้ที่ช่องวันนะครับผมฝากด้วยนะครับ พี่บิ๊กไปเที่ยวไหนในโคราชไหมไม่ได้ไปเลยครับเสร็จแล้วก็กลับเลยครับ ขอบตาดำเชียวโอ้ดำจริงๆ เออ ก็ต้องไปหาพวกแตงกวาอะไรมาปิดๆละ <laughs> ไม่รู้ช่วยได้ไหม
หนูจะไม่นอนค่ะ
ครับเดี๋ยวก็คงจะนอนแล้วฮะ
เรื่องคราบหนักวางใจด้วย Breeze Excel เข้มข้นขนาดนี้ใช้น้อยขจัดคราบหนักได้ใน1
<laughs>
นาที ใช้น้อย
สบายดีครับสบายดีครับแต่ไม่ค่อยได้พักผ่อนเฉยๆครับ <laughs> ขายของไปอีก <laughs> ทักทายนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ มีโปรเจกต์เล่นละครหรือซิทคอมไหมตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังไม่มีครับผม <laughs> ซื้อรถยนต์แล้วเหรอยังครับยังไม่ได้ซื้อครับไม่มีตังค์ครับ ขอบคุณนะครับ เชียงใหม่น่าจะไปประมาณปลายปลายเดือนครับผมปลายปลายเดือนนี้นะครับได้กลับเชียงใหม่แน่นอน อยากให้พี่วิ่งมาศรีสะเกษ <laughs> ไว้มีโอกาสเจอกันนะครับ
สิวกี่ปีมาแล้วที่ต้องคอยปิดกลบซ่อน
ขอมุก5 บาท10 บาทหน่อย เอาเหรอเอาเหรอมุก5 บาท10 บาท <laughs> ไม่ดีนะมันถ้ามันไม่ฮามันจะไม่ดีนะมันจะอายเขานะ <laughs> อันนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ทรงผมใหม่ไอ้บิ๊กเหรอโอ้ครับทรงผมนี้ทำให้ ทุกคนเปิดเผยความจริงถึงเนื้อที่บนหน้าผากนะจริงๆผมไม่ได้เป็นคนหัวเถิกหัวล้านนะฮะแต่แค่ไอ้ หน้าผากมันกว้างไปหน่อยครับแล้วก็ ไอ้ เขาเรียกว่าตีนผมมันออกสูงไปหน่อยนะครับหรือไม่ก็คิ้วผมมันต่ำไปหน่อยนะฮะ ความจริงมันไม่ได้เกี่ยวกับหัวเถิกหัวล้านเลยนะครับผม
จัดการกับปัญหารังแค
<laughs> ก็ปลอบใจตัวเองไปนะครับ
พร้อม Dream 10 ช่วยจัดการกับปัญหารังแค Cooling Menthol ให้หนังศีรษะรู้สึกเย็น
มีแผนจะมาสระบุรีไหมโอ้ยังครับตอนนี้ยังไม่มีครับ อ้ายจะปิ๊กบ้านลางานรอเนอร์ <laughs> ขอบคุณครับ
สกัดจากดอกไม้ฝรั่งเศสชั้นดี ใหม่
<coughs> ครับเสียงแหบครับใช่ครับ
จากดอกไม้
พยายามกินน้ำอุ่นอยู่ครับ ทานข้าวเรียบร้อยครับผม อ้ายไม่อ่านเม้นต์บ้างเลยก็ครับ อ่านบ้างไม่อ่านบ้างต้องขออภัยนะฮะเยอะมากเลยบางทีก็ไม่ค่อยทันนะครับ พี่บิ๊กได้เจอปิ่นบ้างไหมเจอครับเพิ่งเจอเมื่อ ละครเวทีครับละครเวทีลมหายใจ The Musical นะครับ บิ๊กเห็ดโคนกำลังบานสะพรั่ง ต่ำเหมาะขนาด <laughs> เพลงรั้นนะครับ ชื่อเพลงรั้นนะครับ วันนั้นเจอพี่บี้ พี่บี้บอก เออ บิ๊กพี่ดีใจกับเพลงใหม่เลยนะ เพลงอะไรนั้นล้นล้นอะไรนะ โอ้ พี่บี้ <laughs> เพลงรั้นครับผม พี่บี้ ไม่ใช่เพลงล้นนะฮะ เพลงรั้นนะครับผม พี่บี้ชอบเล่นมุกตลอดเลยนะฮะ <laughs> คนเมืองเหมือนกันเนาะ อารมณ์ดีเหมือนกันนะครับ
แม้คนทั่วๆไปจะรู้กันดีว่าผมทำงานช่างภาพ
<laughs>
แต่ก็มีแค่เพื่อนสนิท
เนี่ยเร็วๆนี้ก็ใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะครับ ผมก็ฝากประชาสัมพันธ์เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะฮะ อย่าลืมถ้า ใครมีโอกาสได้หยุดงานได้กลับต่างจังหวัดก็เอาพวงมาลัย ดอกมะลิไปไหว้แม่สักหน่อยก็ดีนะครับผม <laughs> เมื่อก่อนผมก็เขินๆอายๆนะ เวลาเราจะแบบ จะบอกรักแม่หรือว่าจะกอดแม่จะกราบแม่อะไรเงี้ย เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยไป บวชเรียนนะฮะ บวชเป็นเณรตั้ง5ปีอะ และ5ปีเราไม่ได้แบบ ใกล้ชิดกับแม่ ไม่ได้กอด ไม่ได้หอมแม่อะไรเงี้ย พอสึกออกมาปุ๊บมันก็รู้สึกแบบว่า แบบห่างๆแบบเขินๆนะ ครับ แต่ตอนนี้โอเคแล้ว ตอนนี้ก็ครับผมอยากทำอะไรก็ทำนะฮะ ทำเมื่อตอนที่เรายังมีโอกาสได้ทำเนาะ ดีครับ ก็วันแม่นี่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ เร็วๆนี้แล้วนะครับ บิ๊กเพลงอื่นจะมีอีกไหม อันนี้ก็ต้องรอดูโอกาสนะครับ รอดู โอกาสทางค่ายครับผมว่า จะให้โอกาสทำอีกต่อไหม หรือว่าเว้นระยะยังไงบ้างนะครับผม <laughs> ใช่ครับ ไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้ MV ครับ MV ออก 12 ครับผม 12 สิงหานะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยดาวน์โหลดนะ เอ้ย ขอบคุณมากที่ช่วยตอบช่วยเม้นให้นะฮะ บางทีก็ไม่ทันเหมือนกัน
แสดงว่ามึงไม่รู้ทางออกเข้าใจปะ โหพี่ ใครจะไปรู้ว่า
ไม่ได้กลับครับ ไม่ได้กลับครับ ไม่ได้ปิ๊กบ้านครับ วันแม่ยังอยู่กรุงเทพอยู่ครับ ใช่ วันที่ 12 ใช่ วันที่ 12 วันแม่ผมมีงานที่นนทบุรีนะฮะ กันเดี๋ยวก็แจ้งสถานที่แจ้งเวลากันอีกทีนะครับ แต่ว่า พ่อกับแม่ผมจะมาครับ จะมาวันที่ 10 วันที่ 10 นี้ก็ ซื้อจองตั๋วเครื่องบินอะไรให้เรียบร้อยละ เดี๋ยวจะให้2คนขึ้นเครื่องมากันเองนะฮะ เอ้ยมีการหลุดนะครับเป็นธรรมดาของ การที่เราไม่ได้จ่ายค่าเน็ตนะฮะ
คือความรักของคนสูง
เมื่อกี้บอกว่าใช่ครับวันแม่มีงานครับมีงานที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมเดี๋ยวก็ แจ้งสถานที่แจ้งเวลาอีกทีนะครับเนาะแล้วก็วันที่10นี้ครับวันที่10พ่อกับแม่ผมจะมา กรุงเทพครับผมแล้วก็แม่จะมาออกรายการเที่ยงรายวันกับผมนะครับ ก็คงจะเป็นสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องวันแม่แหละครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันที่10นะฮะ ก็ยังดีครับยังดีครับถึงแม้ว่าวันแม่มีงานนะฮะไม่ได้อยู่กับแม่นะครับแต่ก็ ดีที่วันที่10 11ก็ยังมีเวลาได้อยู่กับแม่อยู่นะครับผม ดีมากเลย
จ้ะ รอเวลา
แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพูดอะไรอ่ะ
ตรง
ขอบคุณครับ อยากให้บิ๊กมาสารคาม
ตัวพ่อแบบสมไม่
สารคามผมเคยไปนะมันจะเลยจาก เลยขอนแก่นไปนิดหนึ่งใช่ไหมฮะเมื่อก่อนผมเคยขับรถไปกับพ่อครับขับรถไปส่งโคมลอยสารคามนะฮะ <laughs> ปีนี้ไม่รู้ว่าพ่อผมจะได้ไปหรือเปล่า เพราะว่าโคมลอยก็ไม่ค่อยได้